ปรบมือกับความโชคดีของน้องปีเตอร์ด้วยค่ะ น้ำปลาใช่ไหมคะหรือว่าป้า
Thank you ครับผม
นะน้าให้นะคะมอบเลยครับจากพี่เบียร์พี่เบียร์ดูแล้วนะคะ
ครับผม
นี่
ดูแล้วครับ
สูงยาวเข่าดีแต่ว่างัดไม่เป็น
อันนี้ผ่าน ใช่ครับ แต่ดูดูดูอนาคตดีมากเลย
อนาคตดีมากเลยค่ะสูงนี่นายแบบแน่ๆเลย
ใช่ครับผม ใช่สูงนี่ยังไงนายแบบแน่ๆ
ใช่ครับ
แบบไหนครับ
แบบว่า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  เฮ้ยเมื่อกี้คนถามว่าเมื่อยไหมพูดตั้งแต่เย็นจนถึง
เนี่ยอนาคตเขาจะไปมีเพราะพี่เขียวนี่แหละ
อ่ะ ต้องไป
ของเบียร์หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆกับน้องเบียร์พร้อมพงษ์ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนุ่มสาวโอ้โหพี่
ขอบคุณมากครับ
พี่พี่ที่รักเบียร์มาให้กำลังใจเยอะล้นหลามจริงๆนี่คือสิ่งที่เราจัดให้นะคะน้องเบียร์นี่อยู่จนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะคะแต่ว่ายังไม่จบนะคะเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะเที่ยงกว่าๆจริงๆกะจะเล่นจนถึงตีสี่ก่อนพระบิณฑบาตแต่ว่า กลัวว่าทุกท่านจะง่วงนอนเสียก่อน
อยู่เป็นคนเดียวนะครับ อ่ะช่วงนี้ใครมาหน้าเวทีน้องน้องเบียร์จะแจกทิปคืนนะฮะ
มานี่ นี่ศิลปินกระบอกเสียงกระบอกเสียงเรคคอร์ด
เดี๋ยวเบียร์ลงไป
เขาเลยค่ะลำยอง สองพันสิบเก้า น้องเบลทรงสิทธิ์น้องเบลนี่ประกวดช่องเจ็ดมาตั้งกี่ปีแล้วนะสี่ปีแล้วดารา
สี่สิบปีแล้ว
เพชรดาราเพชรดาราถ่ายแบบถ่ายอะไรเยอะละแต่นี่เราออกเพลงละออกเพลงที่เป็นที่เป็นสไตล์วัยรุ่นแซวสาวๆด้วยนะคะอ่ะลำยอง สองพันสิบเก้า ค่ะ
ฝ่ายผูกแขนย้ำแทนแม่พ่อหนักเกินพอลูกก็ยังมัน ถึงทางแห่งฝัน ต้องข้ามทะเลเมฆ ก็คงบ่หยุดเหลือ เกินความตั้งใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแฟนๆทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะครับ ขอบคุณกับการตอบรับเป็นอย่างดี